มาถึงร้านแล้วนะ ข้างในนั้นก็จะเป็นร้านอร่อยมาก
ถึงร้านแล้วค่ะ
ถึงร้านแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวต้มเจ๊เดือนแล้วนะเมื่อกี้ก็เดินมา ตอนนี้เราก็สั่งมา 5 อย่างเมื่อ กี้ก็จะสั่งใบหูหมูด้วยแต่มันหมด อันนี้ก็คือเป็นหมูกรอบนะ ที่เขาบอกว่าที่ร้านนี้แบบอร่อยมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ปากหมูใช่ เพราะว่าใบหูหมูหมด แล้วดูก็แบบน่ากินดีอะทุกคนดูดีแบบเนื้อ น่ากินอะอันนี้ก็เป็นยำไข่เค็ม อันนี้ก็จะเป็นไส้หมู อันนี้ก็จะเป็นต้มจับฉ่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นผักแล้วก็สั่งข้าวสวยมา เดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบนะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม หมูกรอบก็คือกรอบมาก อร่อย เดี๋ยวหนูขอตัวกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะ มื้อเช้า กับข้าวทุกอย่างอร่อยมาก
อร่อยมากทุกคน อันนี้คือไส้นะ แล้วก็แบบ กินกับน้ำจิ้มที่เขาให้มา อันนี้
ก็คือน้ำจิ้มอร่อยมาก
มันเป็นแบบประมาณพริกอะค่ะ
ใช่
แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็กิน
อันนี้
มันแบบดีมากเลยอะ
ใช่แล้วคือสุดอะ แล้วก็คือแบบอร่อยทุกอย่างอะ หมูกรอบก็คือแบบอย่าไปหมูกรอบ
กรุบ กรุบหนึ่ง
ใช่แบบ คือตอนแรกก็คือแบบเราว่าจะไม่สั่งใช่ไหมเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่กรอบ
อืม ใช่
แต่คือแบบ ที่สุดอะร้านนี้ทุกคน
ต้องมาค่ะ ต้องมาเท่านั้น
ก็ต้องลองกัน น้ำจิ้มก็คือ
เด็ดมาก
ใช่
ตรงพริกอะค่ะทุกคน ต้องเติม
อืม อร่อย
แอบแซ่บ
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงหมูกรอบกันนะ อุ้ยเป็นเรื่องเลย ไม่เสียงมันอุ้ยไม่เคยกลางด้วยอ่ะ หลังหน้าแล้วนักจะว่าไม่ทราบบนรถไฟ อ้าวมา น้ำจิ้มก็คือแบบน้ำจิ้มอร่อยมาก ต้องตักพริกใส่ด้วยนะ อุ้ยตักไม่ ก็ที่สุดว่า อร่อยมากอร่อยจริงๆนี่คือดูกินหมดเกลี้ยงหมดทุกอย่าง <laughs> คนมันน้ำจริงๆอ่ะ
เลี่ยงค่ะ
อันนี้กินในนี่อย่างเดียวได้ไหมมันจะเค็มไหม อ๋อเป็นผักตาม
สดน้ำไหม
เลียงทุกอย่าง นะคะ คิดเงินเลยค่ะ กี่บาทคะ
300 140ทำรายการอะไรกันเนี่ย
คะ ถ่ายคลิปลง
ทำอะไรกัน
YouTube
อืม ติดตามกี่ล้านแล้ว
ค่ะ140 บาท ขอบคุณค่ะ คนตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ได้เวลาแบกกระเป๋าอันนักดี ไปไหนนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปขึ้นรถแดงกันไป อิ่มไหม
สุด
ตอนนี้เราก็อยู่กันบน
ๆรถแดงแล้วนะคะ
ใช่ เรากำลังจะไป
จาก
ใช่เพราะว่าเราจะต้องไปขึ้น
ขึ้นรถ
ใช่
ไปต่อ
ไป แม่กำปองไปขึ้นรถตู้ที่น่าน ตอนนี้ก็อยู่บนรถเองก็คืออยู่กันสองคนนะ
ค่ะเดินทางก็40 บาท
ใช่40 บาทนุ แล้วเมื่อกี้ที่จะขึ้นนะสถานีรถไฟอะเขาบอกแค่30 บาทเอง
ใช่ เมื่อกี้อร่อยมากจริงๆอะแบบ
ใช่
ชอบอะทุกคนต้องมานะ
ใช่มาเชียงใหม่ครั้งหน้า
ชื่อร้านข้าวต้มเจ๊เดือน
เจ เดือน ก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟเนาะ
ก็แบบ search ใน Google Map ใช่ไหมแล้วก็เดินตามมาแต่ว่าถนนทางเข้าอะมันจะแบบแคบ
ก็คือเมื่อตะกี้เราก็ไปที่คิวรถตู้ที่จะไปแม่กำปองแล้วนะก็คือรถออก9:30แต่ว่าตอนนี้ก็คือประมาณ8:45เขาก็บอกว่าแบบไปเดินเล่นได้เนอะแล้วตอนนี้
แล้วก็ฝากกระเป๋าเอาไว้ก่อนได้
ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็มาที่ร้านเขาแบบแนะนำมาเนาะร้านนี้ก็เป็นร้านโกเหน่งปาท่องโก๋นะมันก็อยู่
พอมาถึงศาลเจ้าแล้วก็เข้ามาด้านในค่ะ
ใช่ ใช่นี่ศาลเจ้าใช่ไหมแล้วก็ ร้านจะอยู่ตรงนั้น เห็นไหมคนเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะไปลองสั่งกันดูนะคะ ว่ามันจะ อร่อยหรือเปล่า
ไปดูกันเลย
ใช่นะมีไดโนเสาร์ช้าง original แล้วก็น้ำเต้าหู้ร้อน มันมีแบบเป็นตัวเลยอะ นี่มานั่งกูแล้วก็น้ำเต้าหู้นะแต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นไดโนเสาร์กับช้างอะไม่รู้ไหมว่ามันจะได้ทันหรือเปล่าอะแต่แบบอยากกินอะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แต่คือตอนนี้มันถึงเวลาขึ้นรถตู้แล้วแต่เรายังไม่ไปอะ โอ้ยมันจะทันไหมอะ ข้าวโกผม น้ำเต้าหู้ก็แบบอร่อยมากใช่ไหมกินยัง
ยัง
ร้อน
พูดกรอบมากเลย
ทุกคนถ้าเราตกรถตู้อะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
นี่
แต่อยากกินนะ
กินเหมือนกัน
อร่อยเนาะ
อืม อร่อยอีกแล้ว
อร่อยทุกร้านเลยทุกคน
ร้านนี้จะมีสองสาขานะคะ อยู่ในซอยตรงนั้น
ไม่ได้กินฟรีนะทุกคนต้องเสียตังค์นะ แบบนั่งแบบนี้ก็เหนียงออกเลยวะ ทำไมอ่ะ
มันกินได้ไงวะ
เราจะออกไปกี่โมงอ่ะ20
20มันร้อน ร้อนอะ
ลินโพมเลยวะ
ร้อน
ภาษาไทยวันนี้ข้อเสนอคำว่าลินโพม ลินโพมเลยวะ
แต่ว่าอะไรกินแบบกินอะไรที่มันร้อนๆแล้วมัน โตเนาะมันจะแบบ
มันอะไรแบบโพม
เออ
โพมมาเข้าใจไหมลินโพมมา ไม่น่าทัน ก็คือที่เรากินเมื่อกี้18 บาท ถูกไหม
ถูกนะ
น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้6 บาท
กินไม่ได้
ลินโพมหมดแล้วนี่ ไปไหม ไปแล้วนะทุกคนเสียใจอะไม่ได้กินไดโนเสาร์
กดถ่ายรูปเลย
ใช่กับช้างอะ ทุกคน
เราจะไปทันไหม
เรารีบ ไปขึ้นรถตู้ เสียดายจังแล้วเราจะ ไม่เป็นไรเนาะแต่คือแบบหนังเต้าหู้กับปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋คือกรอบมาก
ใช่แต่ว่าไม่ได้กินไดโนเสาร์ กับช้าง อุ้ยมีรถตู้มาช่วยทุกคน เขาวิ่งไปขึ้นรถตู้ก่อนนะ ทุกคนเรามาขึ้นรถทันนะ ตอนนี้รถก็จะออกแล้ว เราก็จะไปกันที่แม่กำปอง เดี๋ยวไปเจอกันที่ แม่กำปองนะคะ